อร่อยไหม อิ่มไหม อ่าดูเจ๊จงได้อิ่มไหมหน้าผ่องเลย ไม่มีคำว่าเหนื่อยเพราะทุกเราทุกคนบุญเยอะๆนะคะ อ่ามีความสุขนะคะยังไม่ได้กลับบ้านเลยสิบคืนนอนนี่นะคะ <laughs> อ่ารับบุญอย่างเดียวเลยนะคะวันนี้เราก็บริบูรณ์นะคะสมบูรณ์พูนสุขทุกคนนะคะจะมาแจกรางวัลไอ้จะไม่แจกก็ไม่ใช่เจ๊จวงเนี่ยใช่ไหมไอเฮียบอกว่าเอาเลยอะไรก็ได้ เรื่องใหญ่ๆเดี๋ยวเฮียตัดสินเรื่องเล็กๆให้ว่าตัดสินเพราะนั้นเฮียบอกว่าเป็นประธานกับรองประธานเรื่อง
เชื่อ
ใหญ่ไม่มีมีแต่เรื่องเล็กเพราะเจ๊จงตัดสินใจเอง
ใช่ไหมฮะทุกคนนะอยากฟังเจ๊จวงพูดตบมือเท่าไหร่ครับ
โอ้ เยี่ยมเลยมีเจ้วันนี้งิ้วกระดาษไส้อย่างหงก็มาเล่นกับเราพรุ่งนี้นะมาดูงิ้วอีกวันหนึ่งถึงจะสมบูรณ์นะได้จงเลี้ยงชอนะด้วยอาหารปลาเก๋าตัวใหญ่ๆอันนี้ออกเจพรุ่งนี้นะแต่วันนี้พูดนิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นจองไว้แล้วนะคะสองตัวห้าสิบสองโลตัวหนึ่งยี่สิบหกโลเขาเอามาไว้แล้วนะคะแล้วก็ยังมีอาหารหลายอย่างมาเลี้ยงนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องมาดูงิ้วอีกวันหนึ่งนะจะได้สมบูรณ์พูนสุขกันนะเพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้เราอยากแจกจับฉลากเพราะว่าคนที่เขาสวดมนต์เกือบร้อยคนน่ะ เขาไม่สะดวกมาดูงิ้วเขาสวดมนต์เสร็จเขาบอกว่าเขามาไม่ไหวขอวันนี้อ่ะแจกของเลยนะเราก็เลยโอเค นะฟังทั้งฝั่งนู้นทั้งฝั่งนี้เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของไส้หยงหงนะคะต้องมาดูงิ้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวเผื่อมีอะไรดีๆจะแจกอีก
ครับ